สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอข้อกฎหมายที่ ประชาชนควรรู้นะครับ ว่า สิ่งที่จะเสนอในวันนี้นะคืออะไรนะครับ ข้อกฎหมายที่ควรรู้อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือคำว่า โมฆียะนะครับ โมฆียะคืออะไร นะครับ หลายๆคนฟังแล้วก็ยังงงๆอยู่นะครับ ถ้าใครไม่ได้เรียนทางด้านกฎหมายมาก็จะงงแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แบบ ฟังแล้วเข้าใจเลยนะครับ คำว่าโมฆียะนะครับ ก็หมายความว่า อาจเป็นโมฆะได้เมื่อมีการบอกล้าง นะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วนะผมได้อธิบายคำว่าโมฆะไปแล้วนะครับ คำว่าโมฆะก็คือแปลว่าเสียเปล่า หรือไม่มีผลบังคับหรือผูกพันตามกฎหมายนะครับ ดังนั้น โมฆียะเขาบอกว่า หมายความว่าอาจเป็นโมฆะได้เมื่อมีการบอกล้าง หรือมีผลสมบูรณ์ เมื่อมีการให้สัตยาบัน นั่นก็หมายความว่า โมฆียกรรม จึงหมายความว่าเป็นนิติกรรมที่สมบูรณ์ ใช้บังคับกันได้ตามกฎหมาย ตั้งแต่ทำนิติกรรม จนกว่าจะถูกบอกล้าง ซึ่งหากถูกบอกล้างก็จะทำให้นิติกรรมนั้นเป็นโมฆะ ย้อนไปถึงขณะเริ่มทำนิติกรรมนั่นเองนะครับ จากคำอธิบายดังกล่าวนะครับ มีคำอยู่สองคำที่อยากให้ท่านผู้ชม ได้ทราบอีกก็คือคำว่า สัตยาบันนะ การให้สัตยาบัน การให้สัตยาบันก็คือการรับรองหรือยืนยัน เพื่อให้นิติกรรมที่เป็นโมฆียะดังกล่าวนั้นสมบูรณ์ตามกฎหมาย ส่วนอีกคำหนึ่งก็คือการบอกล้าง การบอกล้างคืออะไร การบอกล้างก็ หมายถึงการแสดงเจตนาปฏิเสธนิติกรรมที่เป็นโมฆียะนั้น ให้ไม่มีผลใช้บังคับ ได้ตามกฎหมายนั่นเอง ซึ่งจะตรงข้ามกันนะครับ สัตยาบันกับการบอกล้างนะครับ ทีนี้มาดูว่านิติกรรมที่เป็นโมฆียะนะ ก็คือนิติกรรมที่มิได้เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมาย ว่าด้วยความสามารถของบุคคลหรือกรณีอื่นๆ ที่กฎหมายบัญญัติไว้ให้เป็นโมฆียะยกตัวอย่างนะครับ เช่น เกี่ยวกับการสมรสนะฮะ กฎหมายบอกว่า ชายและหญิง ต้องมีอายุ 17 ปีบริบูรณ์แล้วทั้งสองคนนะครับ กำหนดไว้อย่างนี้ว่าการสมรสที่จะถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นหากชายหญิงทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ฝ่าฝืนเงื่อนไขดังกล่าว นั่นก็หมายความว่าไปสมรสกันโดยที่อายุยังไม่ครบ 17 ปีบริบูรณ์ การสมรสนั้นเป็นโมฆียะ อันนี้คือตัวอย่าง การเป็นโมฆียะนะครับ เพราะฉะนั้น ในกรณีที่เป็นโมฆียะนี้ ผู้มีส่วนได้เสียก็คือ บิดามารดา หรือชายหญิงนั้น ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็มีสิทธินำคดีขึ้นสู่ศาล และขอให้ศาลพิพากษาเพิกถอนการสมรสนั้นได้นะครับ แต่ถ้าหากไม่ได้เพิกถอน นะครับ จนว่าชายหญิงคู่นั้น มีอายุครบ 17 ปีบริบูรณ์ กฎหมายถือว่าการสมรสนั้น สมบูรณ์มาตั้งแต่เวลาสมรส นี่ก็คือตัวอย่างเกี่ยวกับโมฆียกรรมนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ โมฆียะ จึงหมายถึง นิติกรรมที่ สมบูรณ์ใช้บังคับกันได้ตามกฎหมายนะครับ ตั้งแต่ทำนิติกรรมจนกว่าจะถูกบอกล้าง ซึ่งหากถูกบอกล้างก็จะทำให้นิติกรรมนั้นเป็นโมฆะย้อนไปถึงขณะที่เริ่มทำนิติกรรม ซึ่งจะแตกต่างจากโมฆะที่กล่าวในคลิปก่อนนะครับ โดยโมฆะนั้นก็จะ เสียเปล่าไม่มีผลบังคับหรือผูกพันตามกฎหมายนะครับ ก็คือเสียเปล่ามาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง โมฆะและโมฆียะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ